เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมเราออกกำลังกายแทบเป็นแทบตาย ทุ่มเทสุดๆ เลยนะ แต่พอไปชั่งน้ำหนัก ตัวเลขมันไม่ขยับไปไหนเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนานี้กัน มาเจาะลึกความจริงที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง เกี่ยวกับการออกกำลังกายกับการลดน้ำหนักครับ
คือหลายคนจัดเต็มเลยใช่ไหมครับ ไปยิมบ้างออกกำลังกายที่บ้านมั่งทำแทบจะทุกวันเลย ไม่มีวันไหนขาด
โอ้โห และหลายๆทีนี่คือเหงื่อท่วมตัวเลยนะ วิ่งเอย ยกเวทเอย จนแขนสั่นไปหมด คือใส่เต็มร้อยทุกครั้งจริง ๆ แต่ที่มันน่าเจ็บใจก็คือ พอขึ้นไปเหยียบบนตาชั่งเท่านั้นแหละ ตัวเลขมันนิ่งสนิท บางทีขยับขึ้นด้วยซ้ำ มันก็ต้องมีคำถามผุดขึ้นมาในใจแล้วล่ะครับว่า เฮ้ย เราทำอะไรผิดไปเนี่ย จะบอกให้นะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักนิด แต่มันคือการทำงานของร่างกายเราเองต่างหากครับ ที่มันฉลาดสุดๆ เป็นกลไกที่น่าทึ่งมาก แล้วก็เป็นความลับที่น้อยคนจะรู้ด้วย เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน 4 เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจากเรื่องความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับการออกกำลังกาย แล้วไปดูกันว่าทำไมออกกำลังกายหนักแล้วไม่ผอม จากนั้นเราจะมาหาทางออกที่มันยั่งยืน และปิดท้ายด้วยการเปลี่ยนมุมมองเรื่องการออกกำลังกายใหม่ทั้งหมดเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย The Exercise Paradox หรือความเชื่อที่มันสวนทางกับความจริงในร่างกายของเรา คือความเชื่อหลักๆ ที่เราได้ยินกันมาตลอดชีวิตเลยก็คือ อยากผอมเร็วก็ต้องออกกำลังกายให้หนักเข้าไว้ เออ ฟังดูก็ make sense ดีนะ จริงไหมครับ แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ย ร่างกายเรามันฉลาดเป็นกรดเลยครับ มันมีระบบรักษาสมดุลพลังงานของมันเองทำงานแบบออโต้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการห่วงออกกำลังกายหนักๆ มันเลยอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไปครับ แล้วทำไมล่ะ ทำไมยิ่งทำเยอะ กลับยิ่งไม่ได้ผล เอาละครับ เราจะมาแฉ 4 กลยุทธ์ลับๆ ที่ร่างกายใช้เพื่อเก็บพลังงานเอาไว้กัน หลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ข้อนี้แหละ ที่ทำให้เราทุ่มเทไปแล้วไม่เห็นผล 1. คือหิวเก่งขึ้น 2. คือร่างกายมันไปชดเชยพลังงานส่วนอื่น 3. คือฮอร์โมนความเครียดพุ่งปรี๊ด และสุดท้ายคือเรามักจะคิดว่าเรา burn แคลอรี่ได้เยอะเกินจริงไปมาก เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลย ข้อแรกเลยนะ พอเราออกกำลังกายแบบหนักหน่วงปุ๊บ ร่างกายมันจะปล่อยฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาชื่อเกรลิน หรือที่เรียกกันว่าฮอร์โมนความหิว ทีนี้ล่ะครับ เราจะอยากกินของหวานของมันๆทันทีเพื่อไปชดเชยพลังงาน อย่างไม่พอ มันยังปล่อยคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดออกมาอีก ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันกระตุ้นให้ร่างกายเก็บไขมันครับ โดยเฉพาะตรงพุงเลย มาถึงกลไกที่ 2 ที่แบบฉลาดแกมโกงมากของร่างกาย นั่นก็คือการชดเชยพลังงานครับ พูดง่ายๆเลยก็คือพอเรา burn แคลอรี่จากการออกกำลังกายไปเยอะใช่ไหมครับ ร่างกายมันก็จะแอบไปลดการใช้พลังงานในกิจกรรมอื่นๆ ระหว่างวันแทน แบบเนียนๆเลย เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และมันไปลดตอนไหน เคยสังเกตไหมครับว่าวันที่เราไปออกกำลังกายหนักๆมาเนี่ย ทั้งวันมันเราจะรู้สึกแบบขี้เกียจจัง อยากนั่งเฉยๆ ไม่อยากเดิน ไม่อยากขยับตัว นั่นแหละครับ คือวิธีที่ร่างกายมันกำลังเอาพลังงานคืนมาแบบเงียบๆ ทีนี้มาดูเรื่องการคาดเดาแคลอรี่กันบ้าง ดูที่กราฟนี่นะครับ แท่งซ้ายเนี่ยคือที่เราคิด โอ้โห วิ่งไปครึ่งชั่วโมง น่าจะ burn ไปสัก 500-600 แคล แต่ความจริงนะเหรอครับ ดูแท่งขวาเลย มันอาจจะแค่ 200-300 แคลเท่านั้นเอง แล้วที่ร้ายกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือพอเรารู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้ออกกำลังกายแล้ว เราก็จะให้รางวัลตัวเองด้วยการกิน ซึ่งไอ้ที่กินเข้าไปเนี่ย อาจจะเยอะกว่าที่ burn ออกมาเป็นเท่าตัวเลย โอเค พอจะเห็นภาพปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูทางออกกันดีกว่า เป็นทางออกที่ยั่งยืนด้วยนะ กับ 4 กลยุทธ์ที่อาจจะดูเบาๆ สบายๆ แต่ผลลัพธ์นี่คือไม่น่าเชื่อเลย นี่คือ 4 ข้อที่เราจะทำกันครับ 1 เลยนะ เปลี่ยนจากการออกกำลังกายหนักๆ มาเป็นเบาๆ แต่ทำบ่อยๆ 2 คือไปโฟกัสที่การขยับตัวในชีวิตประจำวันแทน 3 คือเลิกมองว่าการออกกำลังกายคือการลงโทษตัวเอง และสุดท้ายข้อ 4 ที่สำคัญมากๆ คือ ให้อาหารเป็นพระเอกครับ ตามกฎ 70/30 กฎ 70/30 นี่คือหัวใจเลยนะครับ ดูในชาร์ตนี่สิครับ เห็นไหมว่าการลดน้ำหนักเนี่ย มันมาจากเรื่องอาหารการกินถึง 70%ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยเป็นแค่ต่อเสริม แค่ 30%เท่านั้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าต่อให้เราออกกำลังกายหนักแทบตาย แต่ถ้าเรื่องกินยังเละเทะอยู่ ก็ยากที่จะเห็นผลครับ และนี่คือพระเอกตัวจริงครับ เป็นอาวุธลับที่หลายคนมองข้าม มันไม่ใช่การออกกำลังกายในฟิตเนสนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า NEAT หรือ NEAT มันคือพลังงานที่เราใช้ในการทำกิจกรรมจิปาถะ ขยับตัวไปมาตลอดทั้งวันนั่นเองครับ แล้วจะเพิ่ม NEAT ยังไง โห ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย แค่ลองเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ เช่น เดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ หรือทุกชั่วโมงเนี่ยลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายสักนาที 2 นาที หรือแม้แต่ตอนไปห้าง ก็ลองจอดรถให้มันไกลขึ้นอีกนิด ไอ้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้อะครับ พอมันรวมๆกันแล้วนะ มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้แบบมหาศาลเลย และมาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เรามาปรับมุมมองเรื่องการออกกำลังกายกันใหม่หมดเลยดีกว่า มาดูกันว่าจริงๆ แล้วเราควรจะเคลื่อนไหวร่างกายไปเพื่ออะไรกันแน่ เพราะรางวัลที่แท้จริงของการออกกำลังกาย มันอาจจะไม่ได้แสดงอยู่บนตาชั่งเสมอไปนะครับ แต่มันคือการมีหัวใจที่แข็งแรงขึ้น คือการนอนหลับได้ดีขึ้น ระบบเผาผลาญที่สมดุลขึ้น ความเครียดที่ลดลง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการมีร่างกายที่พร้อมจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือ การลดน้ำหนักที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากการออกกำลังกายที่หนักที่สุด ทรมานที่สุด แต่มันมาจากการเคลื่อนไหวในแบบที่เราสามารถทำได้ทุกๆมันต่างหากครับ สุดท้ายนี้อยากให้ลองกลับไปคิดดูนะครับว่า จะเป็นยังไง ถ้าวิธีเคลื่อนไหวร่างกายที่ใจดีกับเราที่สุด กลับกลายเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุดไปด้วย บางทีนะครับ การดูแลร่างกายอย่างอ่อนโยน อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน กว่าที่เราเคยคาดคิดไว้ก็ได้ครับ